ดูอีคู่แฝดนี้สิอีคู่แฝดอะมันจะมีห้าอย่างนี้วะ
สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับ และแล้วมื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงครับ ผมมื้อที่แยกอ่ากล้วยด่าง
เนี่ยกล้วยด่างหมด
อ่าลายหินอ่อนนะครับ โอ้มางามแถบป่านนี้เอาออกมาจากนี่ให้งามครับบัดนี้
ลายเพศลายเพศ
กล้วยกล้วยเฮือนผู้ทั้งหลัง
ผู้ทางหลังกระด่างงามครับด่างงามครับเนี่ยมานี่เออเอานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆนะครับ น้องรัดน้องรัดแล้วก็คุณแตนนะครับเอิ่ม
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็น้องอันกระปอมกา <laughs> น้องหนุ่มน้องหนุ่ม
กระปอมกาหน้าแดง
นะครับกระปอมกาหน้าแดงน้องหนุ่มเฮานะครับ
ทุกเที่ยวที่ที่ที่
มือสังหาร
เออ
ที่สังหารกล้วยนี่น้องจะต้องแก้มแดงต้องหมดนะ
จาก จากอาชีพก่อนเป็นนักดนตรีตะวันแดงแล้วเนี่ย
จ้ะ
ไม่ธรรมดา เป็นจังได๋แล่น้ำผู้สาวตี
แล้วน้องภาษา
เลยได้มาปลูกกล้วย
แล้วน้องผู้หญิงนะ
แล่น้ำผู้เนี่ย โอ้ยนอนอนอ
งามเด้เนาะตะกี้ก็งามอยู่นี่
เอ้ย
แค่เราวิธีเฮ็ดโง่สต็อป
งามงามงาม อ่านะครับมื้อนี้เฮากันมาแยกกล้วย
แยกง่ายอยู่คนแบบนี้เพราะว่าผสม
แม่นบ่
ใบกัมพู
ผสมยังคัก
ดู
ไร
เลยอ่ะ
นะครับ ความร่วนซุย
เออร่วนซุยนะครับ
โอ
อย่างนี้คือ้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เออใช้ได้แม่นบ่
ครับผม
ใช้ได้เลยพ่อใหญ่ป้าย
ถ้ามีถ้ามีอ่าใบกามปูหรือว่าวัสดุที่
อ๋อ เออ
บ่ให้ดินมันแน่นเนี่ยเฮาก็สิขุดหนอมันง่าย
เออ
คุณนายต้องไป
ได้ได้หากหลาย
เราเลยนะหน้าบ้านน่ะตั้งเยอะเลย
วันหน้าเราก็ต้องไปด้วยกัน
ถ้ามีขี้กระเดียนหุ่นนี่โอเคเลยแม่นบ่
ดิฉันก็อายเขาสิคะคุณคะ
ดีมากเลยครับขี้กระเดียน
มีหมอดิน มีหมอดิน
ครับผม นี่ครับหมอดินครับ
ครับหมอดิน
เลย
ก็หลายตัวแล้ว
ว้า
อืมใส่เบ็ดกบนี่เบิดเท่านั้นนะครับ
เฮ้ย หมอดินเนาะ
หมายแนวนี้แล้วมัน
งามเด้
อ๋อไม่ใช่เขาตายแล้วเหรอ
บ่ตายครับบ่ตาย
บ่ตายบ่ตาย
อ๋อ
ครับ
เข้าใจ
พวก
เดี๋ยวขอไปทอดต่อ
ขนาดขาดมันยังยังเด้ขี้กระเดียน
ขาดพวกนี้แบ่งเซลล์
มันต่อกันเด้พงไม่เด้
อ๋อเหรอ
คือกันกับขี้กระตือก
อ๋ออ๋อ
แห้งขาดแห้งแพ้
ขี้ตึกแปรติโอ้ยเราผู้สันทัด
หักไหลหรอก
ผู้สันทัดปรสิต
สปีชีส์เดียวกัน
เรายังกินปลา
ได้มากไปไหนเนี่ย
ใส่แล้วมาเราใส่แล้ว
มันเลิกไปตีสองคนถึงแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวขยับไมค์ก็ได้
ยกขึ้น
ความง่ายเอาเลย
เวลาเราลงโอ้เอาลงเอาขึ้นเบิดเงาบ่นี่
ครับ
ยกขึ้นยก
ยกขึ้นแต่ง
ยกขึ้น
แล้วก็เอาดินเห็ดไม้แล้วค่อย้ขุดมันอยู่บนตู้แฝดเออ
ใหม่โอ กล้วยแฝดพี่น้องเอ
คนบ่มีลูกจักคน้
ยเบิ่งดูสองแฝดเอารด
บ่ได้ล่าง
นอจังไดก็ขึ้นเป็นแฝดปานนี้
บ่ได้ล่างฮอดน้ำยากว่ะ
โอ้
อย่างแน่
บ่ได้
นี่ครับ
โอ้ก็สิได้ขายก็ยากเติบอยู่พี่น้อง ต้องคนเฮ็ดเป็นเนาะ
หนักจังน้อย
บ่สิแยกอิหยัง
ไอ้กิ้งกือมันตรึดขึ้นมาไหม
อ๋อนี่บ่
มันคือจังดีสิกี่เดือน
ชิเกเดียน
อ๋อเออเออเออไส้เดือน
โอ้ยบ่ฮู้หลงเลย
อืม อืมซีเมนต์แท่งออกจากนอนี่นี่
หัว โอ้ อ๋
แท่งออกมา
อืม
อ
แยกสาขา
แยกสาขา
เหมือนกับว่าเขาลึกไปไหมมันเลยออกเป็นสองสอง
เอ่อ นุ่มบอกมีดมีดในนี่นั่นน่ะคมนี่น่ะมีดที่เอามาจากส่วนน่ะ
ครับ
โอ้ยอวยสวยอยู่
อ๋อเรียกอีกจังหน่อย
เอ้ยอย่าให้แม่งจอมัน
หลายเทปเพราะนี่
อย่าให้แม่งจอเนาะบัดนี้อันนี้ก็แยกเซเอ้ย
บ้านกันครับนี่
นี่เด่นนอนึงอ่ะ
เออได้อีกนอนนึงแล้วเนี่ย
ทั้งสันแล
น้านหกนอเลยเพี้ยน
ว อืมทั้งสันแล้ว
เดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นเองพอเอานี่ออกแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อื ม เอาเอาเอา
ต้นใหญ่ตัวเลยที่เป็นเครือแล้ววะนี่
ไม่ได้สิบหานอนไปขอแม่เขาเด้อหล่ะเอ้ย
โอ
เขาจะได้ยี่สิบสาม
้ โอ้
ครับ
ตุดปูดนี่
ปูดปูนนี่ก็สิออกอีกครับเมื่อเกินอาทิตย์หนึงก็แท่งแล้วครับนี่
อืม
อืม
โอเคแล้วลูกเด้อบัดนี้โอ้ยหกเจ็ดแล้วอ่ะ
ครับ ครับผม
โอเคโอเคมีแววแล้ว
เดี๋ยวก็สิแยก
อ๋อเขาอยู่ไหนอะพี่
ปาดหอมแบงบัดนี้เอา
เห็นบอกว่าจะไปเลย
ปาดออกหอมแบงออกก้อนคู่แฝดนี่
สองแฝดเอารถเว้ย
สองแฝด
มาเป็นลิฟกับออยมาคู่กันไป
เอาเด้อเอาหมอผ่าตัดเด้อบัดนี้อาศัยหมอผ่าตัด
ครับ
หันเมื่อหันน่ะนิ่งนิ่งระบ่นิ่งระบ่นิ่งระบ่
มือหันมือหัน นิ่งไป
จากแก้วนี่ยังนั่นน่ะโอ้ย
วันนี้เอาสักแก้วเบ้ยเบิ่นนี่เมียเบิ่นเนี่ยเงือมาได้ผู้เมียก็ย่านแต่ผัวกิน ผู้ผัวก็อยากกินให้มือนิ่ง
ว้าย
มาแม่นะมาแม่
อืม
โอ้ย
อยู่ไสล่ะ
หมอผ่าตัดแม่เออต้องมือนิ่งเอ
เท้า
เออ้
ยน้อง
บ่ได้เด้
<laughs>
มือไม่สั่นตลอด ผิดพลาดบ่ได้เด้นั่นน่ะ
มือไม่สั่น
พลาดบ่ได้พลาดบ่ได้
ว่าสั่นปานใดก็ต้องทาสั่น <laughs> อย่าพลาดนอกกล้วย นะครับ แยกแล้วครับหนึ่งหน่อครับ โอ้มาแซ่
หลาหน่อย
น้ำหวานไว้
เอาลากหลายๆแน่นู่น
อีหลาหน่อยหมูเอาเอา
มันคือทรงแยกง่ายกว่าของเขาอะ
ฮะโอ้ผ่าตัดแล้วมัน
แมวเกี้ยว
ผ่าตัดนะครับเด้อ
สิละแมวก็เคี้ยวหน้าอยู่พุ่นน่ะ
มือต้องนิ่งนะครับ
อ่า
ขันมือมือนิ่งนี่ก็ปาดไปทั่วเทียบนะครับ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ครับบ่ได้
เอ้ยบ่แม่นปากตัวที่เอออันนี้ลากหลาย
เออนิ่งแล้วสวยสวย
สุดยอดแล้วครับ
เบิ่ง
สวย
เบิ่งไม่ไง
อ่าเบิ่งไม่ไงเบิ่งไม่ไง
ค้าคุณแดงก็ละค้าคุณแดงก็
โอ้เอาครับกินน้ำหวานก่อน
ขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
คุณเด้ออีหล่าเด้
ผู้ใดสนใจกับติดต่อไอ้ปล่อยฝ่ายมาลัยพรได้นะครับนะ
อ
เจอ
หลายเทปเด้อจ้า เบิ่งเบิ่งเอาให้เขาเบิ่งต้นหลายแม่มันแน่พุ่นน่ะ
อืมฮะ ใส่เออเบิ่งไล่น้ำในแม่เนาะ
พุ่นน่ะหลายแม่พุ่นซั่น
ฮะโอ้ย
หลายหินอ่อนว่าซั่นหินอ่อนจากฝรั่งเศสพุ่น
งามอยู่งามอยู่ งามเด้อพี่น้อง
ต้นแม่พันธุ์มันแสนห้านะจ๊ะ
สวยนะครับ อันนี้ไล่แม่มันครับ
เคยชิ้นสแล้วคนน่ะเคยทา
อืมโอ้งามเด้อบาดนี้ตัวนี้
เออหลากหลายทุกคน
โอ้ยเป่าพร้อมตัวนี้
โอ้ยโอ้ยเป่ามือของ
เอ้ย
โอ้จีบ
งามงามงามโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นไง
ลากนะคะ
พูดอ่ะ
ฝีมือฝีมือ
สุด
เอาไปลงไม่ถึงประมาณสักสองเดือนออกหนอเลยค่ะ
นะครับโอ้โห
โอ้
แจ๋วแจ๋ว
ย ออกหนอเลย
โอ้ถ้าปุ่นบ่เพี้ยน
ป้องกันเชื้อราป้องกันเอ่อ
เสียลา
ใช่ค่ะ
อืม
ป้องกันเชื้อ เชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับ
ใช่ค่ะมาใน
อืม
ปูนแดงมี
กล้วยเออ
อืม
คุณสมบัติ
แก้วนี่ของแก้วของหมอ
สมานแผล
บ่แม่นให้แม่ยายยำมากอย่างเดียวเด้
พัก
อืม
แก้วนี่ของหมอผ่าตัดไอ้แก้วของแก้วไหน
อ้าว
หมอผ่าตัด
เมื่อผ้าตัดกินเด็กเจ็บแก้วกันหน่อย
หมอสู
โอ้
หมอผ่าคลอดดิ
เออ
ผม
ทำคลอดทำคลอด
ไปไปไปเดี๋ยวคืนนี้สิพาพา
เอาเอาเอา
เออ
เออ
คักเนาะพา
โอ้ยจะ
พานำคักนำแน่เลย
เออ
เออ
โอ้ยจะนางหนีแล้วอะอีกด้านหนึ่งอยู่ไหนวะ
อันนี้ของแม่เขา
โอ้ พี่น้องเอ
มันแฟนกันแล้ว
้ย
ทาแม่ทาแม่แล้วก็เอาแม่ลงเลย
เอาเอาแม่ลงก่อน โอ้
โอ้คุณน่ะใส่กูว่าสันหามึง
ยแม่มัน เออนั่นน่ะค่า
ฉีดได้นะคะ
อืมมึงได้ถึกมึงคือได้ถึงนาบแท้มือแรง
ค่าแผล
ค่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยค่ะ
เนี่ย
เออดูยค่าแผลให้พร้อม
โอ้คุณน่ะเตรียม
คือจังคนออกลูกใหม่เด้เนาะ หมอต้องดูแล
อืมนี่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 เนี่ยนอสิออกอีกอะ
เอ อหนึ่งสอง
นี่หนึ่งสอง
สิออกอีก
สาม
สาม
เนี่ยสี่เตรียมสีออกอีก
สี่อ๋อมีสี่อันเด้อพี่น้องสิออกอีกเอาอืม
อืมกินน้ำก้อนหมอ
อันนี้แฝดนะครับ อันนี้แฝดต้องผ่าตัดแยกแยกร่างให้เขาด้วยครับ
เออแฝดสยาม
พี่น้องครับเป็นแฝด
กันแฝด
พี่แตนพี่แตนพี่แตนยกมือ
เป็นแฝดนะครับ
เออมีแต่ของแฝดเอาโลดมื้อนี้
ครับ
อืม
มีฮอดขี้เข็บ
ขี้เข็บหน่อย
ขี้เข็บหน่อย อืมเอา
อึ๊บ
อ๋อสองแฝดเอาโลด
ต้องแยก
ลุก
อืม
ลุก
เนี่ยมึงนี่ขี้ดินพบมันสิถมกันแล้วบัดนี้
ต้องแยกร่างให้เขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้นะครับ
อืมอ่าผู้แย่ผู้ฟังแม่ก็ฟังบัดนี้ครั้งที่แล้วฟังเลิกไปพี่น้องก็เลยเอาขึ้นยากแน่
เออประมาณนี้ประมาณนี้
อืมประมาณนี้เห็นบ่ครับ
ครับประมาณนี้
อ๋อบางเที่ยเพิ่นก็แทงลงเองบ่ฮึจั่งใด
แจ้งลูกเองครับ เดี๋ยวหักเขาสิ
เออพี่เห็น
อ๋อ
หักเขาสิหาอาหารของเขาเอง
มันนี่ก็ต้องเอาไปไว้ห่มก่อนบ่นี่จั่งใดนี่
ห่มค่ะห่มก่อนห่มก่อนอย่าเพิ่ง
รักษา
ให้เขาให้เขาตั้งตัวได้ก่อน
ผมก่อนอีกจากอาทิตย์นึงค่อยออกแดด
มองเก้าก็ได้ มองมองเก้ามองไอ้ฝ่ายไว้นะ
อืม
มองเก้า
อืมๆๆ
เสร็จ
โอ้แบน
มาแฝดสยาม
อ่ะ
ผ่าเรียบร้อย หมอผ่าตัดเรียบร้อย
ครับผ่านเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับพา
อา
อ่าบนสำเร็จโอ้
อา
นอกล้วยที่เป็นนอแฝดนะครับ
มาเนี่ย
โอ
ก็คือ
้
หัวเขาหัวเดียวนะครับหัวเดียวแต่ว่าเขาแยกออกมาเป็นเป็นเป็นสองต้นนะครับ
ครับ ครับ
แยกหน้าไม่ดีกว่า
เราก็ต้องพาแยกออกมาแบบที่
แยกมันมาย้าย
อืม
นะครับ เวลาเขาแยกเขาก็ทาปูน
คุณนะ น้อยมากที่เราจะได้เจอหนอแฝดอย่างนี้
อา คุณคุณหมอใหญ่ผ่าแล้วพยาบาลมาทาแผลเนาะ
ครับ
อืมหมอหรือครูครูตุ๋ย
โอ้ยเนา ม
ตุ้ย
ถ้าเพื่อเพื่อหยังป้องกันแผลบ่ให้
ติดเชื้อ
เชื้อแบคทีเรีย
โอ้ยปั่นเอา
ครับ
ครับ
มีดไหมเนี่ย
เฮ็ดให้บางที่อาจเป็นสาเหตุให้รากเขาเน่าหรือว่าหัวเน่า
อืม
อ่ะ
จั่งซี้นะครับบ่แม่นมีแต่หมาหัวเน่านะครับกล้วยก็หัวเน่าได้นะครับ
อืม เออ แม่นคัก
เอาขอขอแนมมีดล่ะ
ถ้าหัวเน่าแล้วก็
ขอแนมขอแนม
เออ
ครับผม
คือม่วนแต่เนาะเอากล้วยนี่เนาะเอาบุญกล้วยแกตอนนี้
ก็ เบิ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งได้นะครับ
อ่า
ไล่สามสีนะครับไล่งามนะครับบ่แพ้บ่แพ้แม่ของเขานะครับ
อืม
แม่งามลูกก็งามนะครับ
ยังใบอ่อนอยู่เนาะ
ใบอ่อน
ก็ยังความความชมคมชัดก็ยังบ่ซ้ำ
แม่นครับแม่นหากหลายนะครับมัน
นี่เราไหม
โอเคครับ
ไปช่ำ ช่ำไว้ให้เขาแข็งแรงจักหน่อยนะครับหรือว่าพี่น้อง
เอ๊ะนะ
ใจฮ้อนนะครับสนใจก็
เรียกเรียกพอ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 เกิน
ทักหาไอ้ฝ่ายเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ราคากำลังมานะครับ ช่วงนี้
ครับ
ลายงามครับ
เดี๋ยว
เป็น
อืม
ไม่ไม่
กล้วยอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสะสมน่าติดตามนะครับ
ตรงไปตรงไป
ครับ
ตรงแล้วตรงแล้วจับไว้ไหนตรงแล้ว
ในตลาดกำลังเป็นที่นิยมนะครับ
อืม
คนให้มันแน่น
ตั้งกันอันนี้ต้องนั่งของไอ้ฝ่ายนี่ก็เพิ่มเสียงเลย
โอ้ ห้าโมงแล้วลงมึงเลิกกันไหม
โอ้ฝนแห้งพี่น้องฝนแห้งฝนแห้ง
เอาไปก่อน
อันนี้แซ่จังหน้าที่ครับ
ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ
ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับ โอ้ยฝนแห้งพี่น้องลม
เฮ้ย อันไหนก็เอาก็เอานี่ก็ไว้ก่อน
พายุพายุพา
เอามาลงเลยคุณลงเลยอยู่
แพง
ครับหลังจากแช่น้ำแล้วนะครับ
คอนคอนก้น
แต่ดีเป็นเพิ่มเนาะ
ประมาณ 30 นาทีโดยประมาณนะครับก็เอามานี่ไปขั้นตอนต่อไปก็คือ
การอนุบาล
อนุบาลนะครับ
ครับ
ลูกบ้านอยู่น้อย
ว่าสิได้อบแม่นบ่เนี่ย
ครับผม
โอ้ใส่ถุงอบ
อบกรอบๆนะครับ
อบว้าย
ใส่ใส่พริกไทยหลายๆ
คนละอบ
คนละอบ
เอออบเพื่อหยังครับ อบเพื่อหยัง
อบเพื่อ
เร่งราก
เร่งให้รากเขา
สมบูรณ์
สมบูรณ์โปร่งไวอบเพื่อให้เขาใบเนี่ยเขาคายน้ำลดลง
อืม
การคายน้ำของเขาลดลงเขาก็จะใบไม่เหี่ยวไม่เฉา
อ๋อ
แล้วรากเขาก็จะแทงได้สะดวกสบายครับ
การอบมีหลายวิธีนะ การอบมีหลายวิธี
ครับผม
บางคนแล้วแต่คนแล้วแต่สวนแล้วแต่ของสูตรแล้วแต่
ครับ อบใส่ฟางก็ได้ครับ
เออ
อบใส่เบียร์เอาเบียร์ตั้งแล้วก็เอา
โอ้ยอันนั้นมันอบเป็ดอบไก่ไปซั่นวะ
อ๋ออบเป็ดครับคนละอบครับ
โอ้ยอบฟางดอกมัน
บางคนเขาจะอบแค่เอาถุงครอบข้างล่างให้เห็นเปิดเผยลำต้นใช่ไหม
ครับ ครับ
เหรอ
แต่ว่าที่สวนบ้านสวนแต่เราไม่ใช่นะคะ เราเราอบทั้งถุง
จ้ะ ต้องปลายลงมาเลยเหรอคะ
คนละสูตรนะครับพี่น้อง
คนละสูตรเด้อ
เอาแล้ว
ครับผม
คนละสูตรเด้อพี่น้อง
พี่
สูตรไปสูตรมันเนาะ
สูตรไผสูตรมันนะครับ
เออบ่ว่ากันละเนาะห้องไผห้องมัน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเบิ่งอ่าว่า
ใช่
พืชที่เราอบเนี่ย เขา
ใช่ใช่ใช่
ลักษณะเขาเป็นจั่งใดเราต้องเบิ่งตามอาการนะครับ
เขา
ครับ
เบิ่งตามอาการ
อ่ะ
บ่แม่นว่าสูตรว่าอบเจ็ดมื้อเราอบเจ็ดมื้อเลยบ่แม่นนะครับเราต้องเบิ่ง
แซ่บหลายโอกาส
เบิ่งว่าถ้าเขารากเดินไวสามมื้อเราก็สามารถออก
พี่บ่มีมะพร้าว
อื
จากที่อบได้นะ
สับ
มครับผมนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับห่อแยกออกมาจะเอาของมาอบไว้
ครับ
กับปกจีรับได้
อันนี้ครับสิเอาไปเลี้ยนพอช่ำครับเอาไปเลี้ยนอบอยู่ที่คลองสิบสองลำลูกกานี่ครับอ่ะขอบคุณนะครับพี่น้องเด้อสำหรับติดตามอ่าคลิปนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผู้ใดสนใจก็ inbox เข้ามาเด้ออย่า
ใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ
inbox เด้อ inbox inbox นะครับ
มามาเอาไปโยนเอาไปเทใส่
ขอบคุณมากครับ
สนใจก็ซื้ออินบ็อกซ์ด้วย
ดึก inbox เข้ามาโลด